คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 4 กันยายน พระเยซูทรงจ่ายหนี้ให้เราแล้ว ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 31 เดี๋ยวนี้การพิพากษามาถึงโลกนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ผู้ครองโลกนี้จะถูกกำจัดออกไป
ในไม่ช้าโลกนี้จะถูกพิพากษา คนอธรรมจะถูกแยกออกจากคนชอบธรรม คนอธรรมจะถูกส่งไปยังบึงไฟนรก แต่การพิพากษาจากพระคัมภีร์ประจำวันนี้มีความหมายที่ต่างออกไป ในที่นี้หมายถึงการที่พระเยซูทรงแบกรับบาปทั้งหมดของโลก และทรงถูกพิพากษารับโทษแทนมนุษย์ทุกคน พระเยซูได้รับโทษของเราไปหมดแล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องรับโทษอีกต่อไป พระองค์ได้จ่ายค่าจ้างแห่งความบาปให้เราหมดแล้ว และมีแต่พระเยซูพระองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถชำระหนี้ก้อนนี้ได้อย่างหมดจด สิ่งที่พระเยซูต้องการก็คือ ขอให้เรารับการไถ่นี้ไว้ และมีความเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ความบาปนั้นมีค่าจ้างอยู่ และวันแห่งการชำระจะต้องมาถึง ผู้ใดที่ไม่มีความเชื่อในพระเยซูจะต้องจ่ายค่าจ้างแห่งความบาปทุกบาททุกสตางค์ ใครที่ไม่ได้รับการบังเกิดใหม่ จะต้องรับผลตอบแทนของความบาปที่เขาได้ทำไป ซึ่งผลนั้นเกิดจากธรรมชาติแห่งความบาปในตัวของเขาเอง แต่ผู้ที่บังเกิดใหม่ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะไม่มีธรรมชาติแห่งความบาปติดตัว และจะไม่ต้องรับผลแห่งความบาปอีกต่อไป ความตายฝ่ายธรรมชาติและผลแห่งความบาปที่เกิดจากธรรมชาติของบาป เช่น ความเจ็บป่วย ความโศกเศร้า ความกลัว คือผลที่เกิดจากความตายฝ่ายวิญญาณซึ่งเรามีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว พระเจ้าตรัสกับอาดัมว่า เมื่อใดที่เขากินผลไม้ต้องห้าม เขาจะต้องตาย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อ17 แต่หลังจากอาดัมกินผลไม้นั้นไปแล้ว ร่างกายของเขาไม่ได้ตายทันที แต่เขาตายในฝ่ายวิญญาณ กว่าอาดัมจะตายจริงๆก็อายุ 930 ปี ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่5ข้อ5 และความตายฝ่ายกายภาพนั้นคือผลของการตายฝ่ายวิญญาณ ชีวิตนิรันดร์คือของขวัญจากพระเจ้า และของขวัญคือสิ่งที่เราได้รับมาฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องจ่ายราคาใดๆ พระเจ้าทรงซื้อให้เราด้วยชีวิตของพระเยซูคริสต์ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรับของขวัญนี้ไว้ด้วยความเชื่อ แล้วเราจะได้รับการบังเกิดใหม่ วิญญาณของเราจะฟื้นจากความตายเหมือนพระเยซูคริสต์ และเราจะมีชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องถูกขับไล่ไปบึงไฟนรกในวันสุดท้าย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของเรา
ผู้ที่บังเกิดใหม่ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะไม่มีธรรมชาติแห่งบาปติดตัว และจะไม่ต้องรับผลแห่งความบาปอีกต่อไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตนิรันดร์ที่ทรงมอบให้กับลูก เป็นของขวัญที่ลูกไม่ต้องจ่ายราคา แต่พระเยซูทรงจ่ายแทนลูกด้วยชีวิตของพระองค์ ขอให้ลูกได้ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างถวายเกียรติแด่พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน